ฮัลโหลสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องปองไปสุกุสุกคนนะครับผมตอนนี้บูมน้อยก็มาถึงแล้วนะครับผมบูมน้อยมาถึงที่เต็นท์นอนแล้วพี่น้องได้ข่าวว่าเอ่ออยู่ในเต็นท์นอนของบูมนี้มันมีงูเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูก่อนอื่นเราก็ต้องปิด <laughs> ปิดหน้าให้มิดชิดนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูนะครับผมว่ามีงูจริงหรือเปล่าพี่น้องมาเบิ่งเต็นท์แบบบูมน้อยนะครับผม
พี่โบมาขายปลาหมึก
มาดูเต็นท์หน่อยนะครับผมพี่น้อง
ว้าวเต็นท์นี้ค่ะ
อันนี้เต็นท์บูมน้อยเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เต็นท์บูมน้อยนะครับผมนี่เห็นบ่อ๋อบ่ได้ให้ซูมมา <laughs> บ่ได้ให้ซูมมาหนาข่อยให้ซูมมาเต็นท์พี่เนี่ยเนี่ยเห็นบ่พี่น้องเป็นฮูโจโวเจเวพี่น้องได้ข่าวว่ามีงูอยู่ข้างในบูมน้อยก็แต่เขาไปรื้อดูก่อนเดี๋ยวรออีกประมาณห้านาทีนะครับเพราะว่าเราสีดอัน
เชียนได
สีดเส้นไดนะครับผม
ไปมันไปแล้ว
เดี๋ยวเราก็จะมาดูก่อนนะครับผมโอ้โหผู้ใดสิมาซื้อเต็นท์ข่อยกับมาด้วยนี่เราขายมือสองนะครับผมอ่าเต็นท์นอนบูมซื้อมาหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทเราขายต่อเจ็ดร้อยไม่ได้อะไรเลยไม่ได้อะไรเลยจ้า
ไม่ไม่กลัว
อุ้ยพี่น้องขึ้นเป็นตายานเดี๋ยวเราจะมาบุก
ทำไมไม่มาขายปลาหมึก
เดี๋ยวเราจะมาบุก
ขายอยู่ค่ะ เดี๋ยวเอามาแล้ว
โอ้โห ขายนะคะ
เปล่า จะกินปลาหมึกลูกค้าปลาหมึกมาตาม
อุ้ย
ไม่เห็นหลายวัน
เขามาเบิ้งเขามาเบิ้งไม่ยังบ้าเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนอื่นเราก็จะวางไมค์ก่อนเน็บไม่ไปด่าก่อนโอ้โหมีอย่างบ้าเนี่ยเฮ้ยเอาทรงน้อยกาตายเข้าไปเจ้ากาเข้าไปบ่มีอะไรหรือเปล่า
ว้ายขวดอะไรนั่น เอาออก
ดูใส่
มาหู
หุยไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะคุยผมว่ากล้าเข้าไปไหมมีอะไรหรือเปล่า
ห่วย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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลือที่ละขนาดแม่งมันยังบ่ตายนะนะ
เดี๋ยวที่เพิ่งที่เพิ่งนี่ฟอลือตอนนี้เราลื้อยังไม่ได้พี่น้องเพราะว่าเรากลัวนะครับผมเดี๋ยว
อะไรมีงูเหรอ
เดี๋ยวไปนี่ก่อน อืม
เอ้า งูคือ
เขาบอกว่าเห็นงู
มัน
ติ่นไฟใส่นะ
หึ
ติ่นไฟ
เต้นพี่นี่แหละ
บอกอาจิโนนี่
อืม อืม
วิเดี๋ยวพี่น้อง
รื้อออกมาก่อนค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราอ้อมมาข้างนี้ก่อนครับไม่รู้ว่ามันจะมีงูหรือเปล่าเอาก่อนอื่นแล้วก็อ่าตะกร้าผ้าออกมาก่อนเนาะ
อืม ดูตะกร้าผ้าก่อน
ดูตะกร้าผ้าก่อนว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ยกออกมา
บูม
หึ
งูอยู่นะ
เฮ้ย
เทเลยปะ
ว้ายไปนู่น สาดอยู่นู่นสาดสาดสาดอยู่พูนสาดปูไว้แล้ว
เทอะไรดีปะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงพี่น้องแป๊บนึง
กลัวเด้
ก่อนอื่นเราก็จะเทก่อนนะครับบ่มีว้าเจ้า
<laughs> ยังล่ะ
ยังก็ดังเกินมาหันเนี่ยเอายังมันก็ดังมาเมื่อกี้ไม่ยังมันดัง
จากว่าหูแล้ว
ฮะเฮ้ยยังมันดังอ่ะยังดัง
แม่อ้วนโทรเข้า
ยังมันดังพี่น้องอุ้ย เนี่ยมันดังคืดไปนะเมื่อกี้น่ะ
โอ้ยมีลิงด้วย
ฮะ
มีลิงด้วย
มีกางเกงลิงด้วยเก็บก่อน
เดี๋ยวหมวยลื้อเองเดี๋ยวหมวยลื้อเอง
ขนาดนี้หรอกเนาะ ฮะ
เดี๋ยวหมวยลื้อเอง
เอาจะลองไปลื้อเพิ่ง เดี๋ยวไปลื้อดูนะให้พี่หมวยไปลื้อนะครับว่ามีอะไรหรือเปล่า วิ อีหยังมันคือดังคืดเมื่อกี้น่ะ วิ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  ระวังส่งลิงนะ ส่งลิงข่อยด้วยนั่นขออนุญาตที่ไม่สุภาพ <laughs>
ไม่เขย่าออกแล้ว
เฮ้ย มีบ่ เขายาวออกเลยเท่าข่อยย่านได้นี่ โอ้โห
ลิงขาวจั๊วเลย
เก็บเก็บเก็บเท่า ขออนุญาตที่ไม่สุภาพคลิปนี้สิบแปดบวกพูดแล้ว เก็บเก็บเก็บ มันกะย่านเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเมื่อวานเห็นพี่หนูนาไลฟ์ไง แล้วก็ มีงูเลื้อยเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ
เลือด
เออ
โอ๊ย วันนี้มีปูนขาวมาโรยรอบแล้ว
วันนี้มีปูนขาวกับพวกคุณอ่าผู้สนับสนุนหลักก็คือปูนขาวบ่าวเบียร์ทัดพนมนะครับ <laughs> เอาเข้าไปเบิ้ง
หลักอย่างเป็นทางการ
อ่าเดี๋ยวให้พี่หมวยเข้าไปเจ้าสีขาวหรือข่อยสีขาว
คอยคอยคอยโอ้
เจ้าสีขาวหรือข่อยสีขาว
คอยละจีเขา
ไปครับไป
พูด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 ละคนพูด ยืนหัวอยู่พูด
อ่าผู้ใด เข้าไปเบิ้งเถ่าเข้าไปเบิ้ง มีบ่อุ้ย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  ไม่มีใช่ไหมโอเค
ทีละชิ้นค่ะ
อ่าทีละชิ้น
ถอดทีละชิ้นค่ะ
โอ้คิดอีหยังบ่นี่อีหยังมาล่าหมกแท้กลับไปเร็ว
เอา โอ๊ย
มีอะไรหรือเปล่า
เออเออหัวศีรษะ อุ้ยมัน
ใครใครเข้าไปบ่
ไม่ได้แล้วมันต้องเอาไปซักแล้วนะเนี่ยเพราะว่ามันมันชื้น
มันเหม็นบ่
มันขึ้นราน่ะมันชื้น
อุ้ยเบิ่งอีหยังคือเป็นจังซี่
ไม่ได้หมอไม่ได้แล้วมันขึ้นราเดี๋ยวเอาไปซักที่เตางอย
ถิ่มเลยนะไว้ซื้อไหม บ่สั่นไปหาควานั่นน้ำหลวงพ่ออยู่วัดพุ่นน่ะเปิดดอกหมอนน่ะ เขาเจ้าไปโฮมกฐินหลายอยู่หมอนพระอยู่วัดน่ะ เป็นจังได
ยังยังยัง
เอออันนี้ไม่ขึ้นลาไม่ได้ซื้อ <laughs> เป็นจะฝากกลับ เป็นยังไงเป็นยังไงนี่บ่เท่า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะพี่น้องว่ามันสิมีงูบ่ ถ้าเกิดว่ามันตัวเล็กจริงเนี่ยมันก็หาไม่เห็นนะจะบอก
เขาบอกว่ามันลอยเข้ามานี่เมื่อวาน
ฮะอะไรนะ
บอกว่ามันลอยมาแถวนี้แหละ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนหนึ่งเราก็จะมาสัมภาษณ์ผู้อยู่ในเหตุการณ์อ่า อ่าเมื่อวานเห็นงูลอยเข้ามาอยู่ตรงไหนครับ
เห็นเด็กเขาบอกว่าลอยไปแถวๆนี้แหละ
อ๋อลอยไปได้แถวนี้แล้วแล้วทีนี้คุณเปิ้ลไม่ได้ทำอะไรเลยเหรอ
ไม่ไม่ได้
ไม่ได้เดินมาดูเลยใช่ไหมครับ
เห็นว่ามันลอยไปเรื่อยๆน่ะ
โอ้ยมันลอยได้พอมัน มันลอยในน้ำตี
ลอยได้
โอ
เอางูมัน้ก็ลอยได้สิคะ
อ๋อแล้วทีนี้คุณเปิ้ลมีความคิดเห็นยังไงกับเต็นท์นอนของบูมนี้
น่าจะรื้อทั้งหมดเลยนะคะ
อ๋อเหรอนึกว่าจะน่าจะซื้อใหม่
ใช่
<laughs> เบิงเป็นหูโจโวเจวีนี่คือผู้เห็นเหตุการณ์นะครับผมเออนี่แหละจบข่าวบูมน้อยรายงาน อุ้ยเป็นตาหยานนี่ดีเด้
บอกว่าเมื่อคืนนี่มันเมื่อวานนี่มันล่มขึ้นอีกเด้อ
มือขึ้นมันล่มมันบ่
ลมทุกวันลมแบบ
มีอย่างบ่ละเท่า
มาแล้ว
มันน่าจะไม่มีหรอกเพราะว่าเมื่อวานนี้เขาบอกว่ามันลอยออกแล้ว
ขยับขยับขยับเดี๋ยวจัดการเอง
เอาจังสี่ซาข่อยว่านั่น
รื้อเต็นท์เลยค่ะ
ก็สั่นกับมาเต้นออกซะจังไหนมันก็จังสี่จังกัน
พับเลย พับเลยเดี๋ยวเราก็นอนในมุ้ง
เออ
ใช่
ดีกว่า
แล้วก็เอาไอ้เอาหินน่ะ
เออ
ทับทับทับรอบมัน
ใช่ทับทับทับรอบมุ้ง
เออก็คือตอนนี้ก็คืออ่าพอสรุปได้ไหมว่ามันมันมีอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวยังไม่หมดเยอะแยะในนี้
ตรงตรงเบิ้งดีๆเด้อเพราะว่าเชื่อไหมว่างูน้อยมันสามารถเข้าไปอยู่ในผ้าเล็กๆได้นะครับ บางครั้งมันเข้าไปอยู่ในห้องส่งลิงนะ
บูม เราย้ายบ้านเลยไหมเนี่ยทำไมเยอะจัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเป็นการเร่งพี่พอลลี่เกินไป ก็ไม่ได้เร่งนะ มือนี้ได้บอ <laughs> ไม่ได้เร่งได้พี่พอลลี่แล้วก็ยากหลายอย่างหลายแนวเนาะ อันนี้ถึงนาบูมนะครับพี่พอลลี่แกยากหลายอย่างหลายแนวเข้าใจแกอยู่นะครับแกพยายามเร่งให้ทุกคนอยู่ตอนนี้นะครับ ไม่ได้เร่งหนักหรอกแต่ว่าจะนอนคืนนี้บุญแล้ว
ลืมสังเกตง่ายแค่เนาะ
ไม่หนักเลย
ดีดี โอ้โหพี่น้องเอ้ยเนี่ยละเต้นไข่ เราก็จะมาทำการประมูลเต็นท์ต่อนะครับบูมน้อยซื้อมาเจ็ดร้อย เอาซื้อมาหกร้อยเก่าๆขายเจ็ดร้อย
เดินบัดเดียว
เดี๋ยวว่า
มันน่าจะไม่มีอะไรนะพี่หมู
อุ้ยเปิ้ล ดีดี
โอ้ย
โอ้ย
ก็ตีน
โอ้ยมาเด้อมาเด้อหาตำตับตำปอด มาอยู่ในคิงไหมค่ะตำหมูฮงเด้อ อุ้ยบังจอยไปเหรอตื่นมาหันนี่ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้สักก่อนนะพี่น้องเนาะนะครับผมก็บูมน้อยก็จะย้ายเข้าไปอยู่เอ่อเถียงนาบ้านใหม่แล้วเดี๋ยวก็จะทำการขึ้นบ้านใหม่นะครับพี่น้องขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้บูมน้อยหน่อยเด้อนะครับผมสวัสดีครับ